นะครับ 1,000 บาทนะครับ นี่เป็นการ สิ่งของที่เราทำบุญใส่บาตรวันนี้ก็จะได้รวบรวมส่งไปช่วยพี่น้องชาวใต้เราส่วนหนึ่งนะครับ
ไม่เป็นไรเพราะว่า เอาอย่างนี้แล้วกันไปมา ครับในส่วนของพี่น้องชาวใต้ผมนี่เป็นพี่น้องชาวใต้ที่มาอยู่กาฬสินธุ์ นะครับก็เรียนอย่างนี้นะว่า ฟ้าน้ำท่วมลมพัดอะไรเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับแล้วก็ทางใต้เดี๋ยวนี้ก็ ผมคิดว่าพื้นที่มันต่ำเราเป็นพื้นที่ผมไปกราบหลวงปู่ศิลา ท่านบอกว่าอีกสัก3 ปีหรือ4 ปีเนี่ยใต้เนี่ย จะเป็นใต้เลย ผมก็ไหวตัวทันเลยมาสร้างบ้านอยู่ที่กาฬสินธุ์ นะครับ <laughs> เลยมาอยู่กับพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ที่นี่แหละ นะครับก็สร้างบ้านอยู่ที่ตำบลอะไรนะท่านผู้ช่วยคลังตรงนี้นะ โพนทองโพนทองหน้าคลองชลประทานนะ หลังนี่เล็กที่สุดดูสมซ้อที่สุดนะนั่นแหละครับบ้านผม ล้อมรอบไปด้วยวัดแต่ก็นั่งนึกถึงถนนสายบุญนะครับเมื่อคืนไปกราบหลวงพี่หมูหลวงพี่หมูว่าพรุ่งนี้เขามีถนนสายบุญที่หน้าวัดใต้ ผมบอกอ๋อวัดใต้วันนั้นสายบุญหนแรกนี่ผมมานะครับก็จะพยายามมาให้ทุก แทบจะทุกสายบุญทุกวันเสาร์นะครับก็เลย วันนี้บอกพี่หมูบอกเมื่อคืนก็มาทันที ส่วนทางใต้นะครับก็เป็นเรื่องของภาวะธรรมชาติ ผมเองบ้านอยู่ใต้ ที่หาดใหญ่เนี่ยโชคดีว่าไปซื้อบ้านให้ลูกเขาอยู่เนี่ยก็ท่วมขนาดหน้าแข้งนะก็โชคดีไป ที่ใต้ที่บ้านเดิมที่สะเดาก็ท่วมสวนบ้านไม่ท่วม นะครับก็เลยสื่อสารในโทรศัพท์ตั้งแต่เกษียณยังไม่ได้กลับไปเลยครับ เป็นคนที่รักบ้านเกิดมากกว่ารักบ้านทีหลัง <laughs> นะครับตั้งแต่เกษียณยังไม่ได้กลับแต่ก็ติดตามสื่อสารคุยกับลูกอะไรอยู่ตลอดนะครับ วันนี้ก็กราบอนุโมทนาบุญกับท่านด้วยนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ตักบาตรอยู่ในเมืองตลอดก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าสมัยเป็นรองผู้ว่าเนี่ย4 ปีเนี่ยผมตักบาตรทุกวันเพื่อเอาบุญช่วยให้ผมได้เป็นผู้ว่า เนี่ย นะครับก็ได้เป็นจริงๆเพราะฉะนั้นการทำบุญเนี่ยบางอย่างบุญก็สำหรับภพภูมิหน้า แต่บางเรื่องบางครั้งบางคราวบุญก็สำหรับภพภูมินี้เห็นทันทีทันตา อย่างผมนี่ยืนยันได้ครับว่าเป็นรองกาฬสินธุ์ไม่รู้ครับตอนแรกว่ากาฬสินธุ์อยู่ตรงไหน แต่เมื่อเป็นมาเป็นรองกาฬสินธุ์แล้วรู้สึกประทับใจกับความเป็นกาฬสินธุ์นะครับก็อยากจะเป็นผู้ว่าว่างั้น ก็ไม่รู้จะยังไงพ่อป.3แม่ป.4นะครับไม่ได้มีเส้นมีสายก็เอาบุญนี่แหละครับช่วยที่เขาเรียกบุญหนุนนำผมก็ตักบาตรทุกเช้าครับสวดมนต์ทุกคืนกินเหล้ากินยามากลับตีหนึ่งตีสองยังไงกูก็ต้องสวด นะครับเพราะต้องเอาบุญช่วยเช้ามาตักบาตรครับตักบาตรทุกเช้า นะครับตักบาตรทุกเช้าอยู่เป็นปี พอตักบาตรทุกเช้าอยู่เป็นปีมันสุกงอม ก็เลยมีคำสั่งให้เป็นผู้ว่า นะครับดังนั้นผมขอยืนยันนะครับว่าทำบุญ นะครับภพภูมิหน้าก็ภพภูมิหน้าแต่ภพภูมินี้บุญก็ส่งครับดังนั้นวันนี้ ท่านจะมามากจะมาน้อยก็อยู่ที่พวกเราทุกคนนะครับผมขอบคุณท่านประธานสภาวัฒนธรรม นะครับท่านเป็นกรรมการเหล่ากาชาดอยู่กันมาสมัยผมเป็นผู้ว่าเห็นถึงความตั้งใจของท่านดังนั้นถนนสายบุญแห่งนี้จะยืดยาวชั่วลูกชั่วหลานนะครับก็อยู่ที่พวกเราทุกคนที่ได้มาร่วมกันทำบุญก็เรียนว่าบุญหนุนนำบุญหนุนส่ง นะครับทั้งภพภูมินี้และภพภูมิหน้า ผมเองนะครับถ้าไม่ติดอะไรแบบไหนยังไงก็ขอยาสันนะครับยาสันสัญญา นะครับ ว่าจะ พยายามมาร่วมตักบาตรกับท่านนะครับเพราะท่านจัดพระให้เรียบร้อยสมัยผมเป็นรองสมัยเป็นผู้ว่าเนี่ยต้องวิ่งตามพระครับเพื่อจะตักบาตรรถแดงคันเล็กเนี่ยวิ่งเห็นพระอยู่ตรงไหนขับไปปาดหน้าพระเหยียบหัวแม่เท้าพระบ้างบางครั้งเพื่อจะได้ตักบาตรเพื่อจะได้บุญแต่นี่ท่านประธานสภาวัฒนธรรมท่านจัดไว้ให้แล้วสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจัดไว้แล้วมีแต่พวกเรามาเอาบุญเท่านั้นเองก็ไม่ได้ยากครับตื่นเช้าหน่อยมาตักบาตรร่วมกันนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตรายงานตัวนะครับว่ายังอยู่ <laughs> เกษียณแล้วยังอยู่กาฬสินธุ์ยังอยู่เป็นลูกเป็นหลานเป็นเพื่อนเป็นพี่ น้องของชาวกาฬสินธุ์ครับกราบอนุโมทนาบุญสาธุ กับพี่น้องทุกคนครับบุญหนุนนำหนุนส่งท่านทำกิจการใดเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับท่านประธาน ชุมชนอะไรนี่ตรงนี้ชุมชนใต้คับโพเนี่ย
ใต้ ใต้
คับโพนี่ <laughs> นะครับอย่าลืมครับตักบาตรเสร็จแล้วไปกราบพระพุทธรูปนะครับพระใต้โพคำนะครับ
ครับ พุทธใต้
พุทธใต้โพคำไอ้พุทธใต้โพคำ
ท่านผู้ว่าสร้าง ครับ
ของผมใช่ไหมแต่ที่องค์จริงอยู่ในโบสถ์เนี่ยเปิดโบสถ์ให้
เปิดเปิด
คนมากราบด้วยอย่างเงินจะได้ ไหลเข้าวัดนะครับคนมาตักบาตรมีจุดธูปจุดเทียนก็ต้องทำบุญคู่กันท่านเห็นไหม
ครับ ครับ
หลายวัดที่เราไปเนี่ยตู้อนุโมทนานี่ครับไปวัดเดียวตู้อนุโมทนาแทบจะมีอยู่ทุกเสาประมาณ20ตู้เลย นะครับของเราขอ3ตู้ก็แล้วกันนะครับ